พ่อแม่พี่น้อง เจอกับอุ๊ชิตับอีกแล้วนะครับผม มากู้ลอบนะครับ นี่ครับผม ลอบผมซุกๆ ไว้ ไม่รู้ว่าข้างในจะเจออะไร รอติดตามชมนะครับ อุ้ย พี่น้อง ทำไมมันเงียบอย่างนี้ อุ้ย ดูครับ ไม้แทงลอบผม อุ้ย มีเต่า มีปลาบู่ อุ้ย ไซส์งามอีกแล้ว โอ้ วันนี้นี่เจอแต่ปลาบู่เลยพี่น้อง นี่ดู ว้าย อุ้ย ปลาบู่นี่มันลอดตะข่ายผมเนี่ย เดี๋ยวดึงออกมาพี่น้อง นะครับ ตะข่าย 6 เซนกว่านะครับ เกือบ 6 เซนครึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราต้องช่วยเต่าตัวนี้ออกก่อนนะครับผม เต่ามันไม่สามารถที่จะลอดได้ เราต้องช่วยมัน พี่น้อง โอ้ เสียงปลานี่ครับผม ปลากระสูบ เอานะครับ ไปเลยเจ้าเต่าน้อย ผมไม่อยากจับเต่าเพราะว่าเต่ามันมีปลิงในตัวนะครับ มันน่าขยะแขยงมากนะครับผม นะครับ วันนี้ก็ปลาบู่อีกตามเคยนะครับ ไซส์สวยนะครับผม กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ มีโอกาสก็จะมากู้ลอบให้ชมกันเด้อนะครับผม พี่น้อง ดู